ทุกคน
จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป
ไปแล้ว
จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด จะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะไม่ไปไหน ให้เธอจงเชื่อใจ
คิดถึงมากๆนะ
จะรักเธอคนเดียวขอสัญญา
ไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจจะเปลี่ยนใจฉัน เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
คิดถึงมากๆเลย เก่งมาก
อาจมีบางคนที่เข้ามาแล้วต้องร้องลา
ไปแล้วทุกคน
แล้วเวลา พรากจากกันแต่ว่าฉัน
พี่ชายอยู่ไหนไลฟ์พี่ชาย
ไม่ใช่หนึ่งในนั้น
พี่ชาจะมา พอแล้วพอแล้วทุกคน พอแล้วกลับกลับกลับ ทุกคนกลับมาพี่หวาน เร็วกลับบ้านดีๆนะ ดูแลตัวเองด้วย บ๊ายบาย
คิดถึงนะอ้วนดูแลสุขภาพด้วยนะ
บ๊ายบาย ดื้อมากเลยอะทุกคน
รักนะ รักนะไผ่หลิว รักนะ ดูแลตัวเองดีนะรักษาสุขภาพด้วย
ทุกคนไกลมาก